ถ้าหิว เช็คสิทธิ์นะคะเลยค่ะ ดูหมายเลขบัตรคิวในมือนะคะ ที่ที่หัวค่ะ นะคะ ที่พนมทางการที่หลายท่านช่วย
ขอโทษ นายกเพิ่งผ่านพ้น อันนี้โอเค
ครับโครงการนี้นะครับได้ความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะครับ ทั้งในส่วนของสโมสรไลออนทั้งในส่วนของจากกรุงเทพแล้วก็ในพื้นที่นะครับ ทั้งโรงพยาบาลบ้านแพ้วโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลสัตหีบกม.10ครับด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับคิดว่ากิจกรรมนี้จะผ่านไปด้วยดีครับขอบคุณครับ
โรงพยาบาลบ้านแพ้วที่ได้รับเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ก็จะเตรียมบุคลากร บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลรวมถึงเลนส์แล้วก็เครื่องมือเวชภัณฑ์ต่างๆที่มาร่วมในการผ่าตัดครั้งนี้ แล้วก็จะ ดูถึงเรื่องศักยภาพต่างๆ แล้วก็ความ ปลอดภัยของคนไข้อะค่ะ เป็นหลัก แล้วก็ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทางพื้นที่ทั้งสโมสรไลออน แล้วก็โรงพยาบาลสิริกิติ์ที่ให้เกียรติโรงพยาบาลบ้านแพ้วได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ทราบถึงโครงการครับ
สวัสดีค่ะไลออนสุภามานาธัญญานะคะ เป็นอดีตผู้ว่าการภาค สโมสรไลออนสากลภาค 3104 กิจกรรมผ่าตัดตาต้อหรือ Sight First เนี่ยเป็นกิจกรรมหลักของสโมสรไลออนสากล ซึ่งทำมานาน หลายสิบปีแล้ว แล้วก็สโมสรพระมหานคร 2018 ก็นำมาเป็นกิจกรรมหลักของสโมสร ในการทำที่โรงพยาบาลสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ในครั้งนี้ ก็ได้รับการประสานงานจากทางโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ว่าจะมาทำกิจกรรมผ่าตัดตาต้อที่นี่ ก็รับเป็นเจ้าภาพในการดูแลเรื่องอาหารที่นอน แล้วก็ รายละเอียดต่างๆ เยอะๆ รวมกับสโมสรในกรุงเทพคือสโมสรไลออนกรุงเทพเจ้าพระยา สโมสรไลออนพัทยาทำให้กิจกรรมนี้สำเร็จลุล่วงขึ้นมาได้ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้ ชาวบ้านได้ มองเห็นจากการที่ตามัว หรือบางคนถึงกับมองไม่เห็น พอได้ผ่าตัดก็มองเห็นไม่เป็นภาระให้กับ ครอบครัวสามารถทำมาหากินได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็นที่ยินดีนะคะที่คนไข้ของอำเภอสัตหีบที่ อาการ มีอาการ ทางสายตา ไม่ชัดนะคะ ก็มีโอกาสได้มา เข้ารับโครงการผ่าตัดต้อกระจก โดยสโมสรไลออนร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และโรงพยาบาลสัตหีบกม.10 และโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะคะ มาช่วยกันในโครงการนี้ ขอบคุณค่ะ